เฮ้ยเฮียกูพูดปุ๊บมึงจะส่งกูกลับปั๊บเลยปะเนี่ยไม่เอานะ ตายนะ เนี่ย ดักตบดอยเซอร์เหรออยู่ของเราได้เลยอย่าไปแกล้งคนอื่น
ถ้าเล่นใน rank อะ Zata ตอนนี้ผมก็แนะนำอยู่นะ Devil Wake นะครับ ใน rank มันทำจังหวะได้เยอะนะ มันต่อ combo ได้ดีนะครับผม แต่ถ้าในแข่งจริงๆ Curse of Death ครับ <laughs> สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาเติมเกมให้ได้คุ้มค่าที่สุดเลยนะครับผมผ่านเว็บไซต์เติมเกม .com นั่นเองนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับให้เราเข้ามาที่เว็บไซต์เติมเกม .com นั่นเองนะครับหลังจากที่เราล็อกอินเข้าสู่ ID เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้มาคลิกที่โลโก้ ROV ตรงนี้ได้เลยนะครับผมโอเคพอคลิกเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้มาที่ Shopee Pay ตรงนี้นั่นเองนะครับผมก็จะมีหลากหลายราคามากเลยนะครับผมรวมถึงทุกราคาเนี่ยก็จะได้โบนัสคูปองไปได้เลยฟรีๆเลยนะครับผมทุกราคาเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมมาเติมให้ดูนะครับนั่นก็คือผมคลิกเข้าไปที่50 บาทก่อนนะครับผมแล้วก็กดทำการชำระเงินนั่นเองนะครับพอคลิกเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะได้ QR code ตรงนี้มาเลยนะครับแล้วเราก็ทำการชำระผ่าน Shopee Pay นะครับผมรอสักครู่นะครับผมโอเคครับทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ขาดไปไม่ได้เลยนะครับผมตอนนี้เนี่ยทาง Shopee Pay นะครับก็สามารถใส่โค้ดส่วนลดไปได้อีกนะครับผมเพื่อรับเงินคืนอีก 2% ด้วยกันนะครับนั่นก็คือ TG2PER นั่นเองนะครับอย่างที่ขึ้นตรงนี้เลยนะครับผมก็จะทำให้เราเนี่ยได้รับเงินคืนอีก 2% นะครับจากทาง Shopee Pay นั่นเองนะครับโอเคครับผมทำการสแกน QR code ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากนั้นนะครับก็ให้เรามากด Complete ตรงนี้ได้เลยนะครับพอกดเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับผมนี่นะครับผมระบบก็จะขึ้นว่ายินดีด้วยนะครับเราได้ทำการทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้คูปองตรงนี้นะครับไปใช้โลดแล่นในเกม ROV ได้เลยนะครับผมบอกได้เลยว่าเติมคูปองใน ROV ต้องเติมผ่าน Shopee Pay เท่านั้นนะครับผมอย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
วู้
มาร์คเล่นนิโนคุนี้ปะ
ไม่เล่นเกมเปลืองตังค์ไม่
สู้กับศัตรูไป
เฮ้ย
เล่น
ด้วยกัน
มีแต่คนเล่นผมก็ว่าจะเล่นผมเพิ่งเข้าเนี่ย
แล้ว มาเร็วพี่หมอเซิร์ฟอควาริโอ เราต้องไปเล่นไอ้นี่
อ้าวเขาเล่นอควาเอลิสกันไม่ใช่เหรอพี่ไอ้พวกตี้กายอ่ะแล้วก็เขาตั้งกิวกันแล้วอ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
บันไลละกูว่าโผล่ริโอคนเดียวเหรอเนี่ย
เขาเล่นอาริสเกือบหมดเลยพี่พวกชิปดอนไอแอมไหมพวกนั้นทุกคน
อ๋อ แล้วกูมาทำอะไรที่นี่ไม่เป็นไร
ทำไมเหมือน
มีไคเนสิตก็เล่น
นี่บอสมันเข้าเลสมันเข้าเลส
อืม ขอขอแป๊บนึงได้ไหม
เอาไปแล้ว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 ดูว่าแล้วตัวเห็นแป๊บ
เข้าคนเดียวฮะ
ไฮเวทอ่ะ
ไปเวทคนเดียวใครอะผมเห็นละ
อ๋อยเหรอ อายาเหรอ โหดไปเปล่าเฮ้ยเองเวทกันอย่างนี้เลยเหรอ
มันหายไปอีกแล้วมันเวทต่อปะเนี่ย
ไม่ครับมันอยู่กับผมเนี่ยมันจะตาย
นี่เราไป
ไม่เนี่ย
ไอ้ยมันเละไอ้นั่นเข้าไป
แลกเข้าอ่ะ
อ้าวเมื่อกี้
แรดแรดแรดเข้าแรดเข้า
เอามันเวทไม่เสร็จเหรอ มาอยู่จ้าอย่างนี้ตายหมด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  ต่ออุ้ยต่อไม่โดน
สวยครับผม
ไอ้แกร็กมันเลือกทาง ทิ้งเพื่อนอย่างนั้นละ
จบบู
เลือกที่จะตายเฉยเลยทีนี้
นั่นนั่นนั่น
ศัตรูหายไปแล้ว
แตกเด้งจบ โอ้อย่าบอกนะว่ารอดโอเค
จะโดนดึงมาก่อนตั้งแต่แรก
โอ้โหแม่งเอ้ย ฆ่ามัน
โดนดึง
ไม่โดนไม่โดน
โอ้โหมันต่อยสองเช็คมาเต็มหน้าเลย
ดูเหลี่ยมอยู่พอ
ถ้าไม่โดนสองเช็คหน้าไหวอยู่ สองเช็คฉันรับไม่ไหวฮะนั่นมันสองรักหรือเปล่าฮะ ถูกแล้ว
อะไรครับเนี่ย
อืม <laughs>
กลับบ้านดีกว่า
เละมันเกิด
ไม่ไหวไม่ไหว
เละมันเกิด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 
ไปแล้วจ้าไปแล้วจู้ ไปแล้วจู้ ไปแล้วจู้มันจะวิ่งไล่ทำไมวะเนี่ย
นั่นเลยดีพี่
ออสแม
ห้า
เชาะ
ยังไม่มีบินนะ5 วิ5 วิ
เชาะ เชาะ
มีอันตีนะ ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ แช่อันตีไปแช่อันตีไปแช่อันตีไป
วิธีเก็บแตะไอ้มอสพอจะเป็นเมนทาชีได้ไหมครับ ปึ๊บ นั่นละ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 
มีป้อมแตกนะช่วยเพื่อนช่วยคี
แดดมาหลัง
หมดแล้ว
โหไกลเกิน
อุ้ยและสุด และตามสุดจัดสุดจัดสุดจริงนรกมีลิง
ไกลเกิน ไปเกี่ยวเหรอ
เฮ้อ
นรกมีลิง
โซโล่
นรกมีลิงก็ลงไปพร้อมกับลิงเลยดิครับอย่างเงี้ย
<laughs> เอาไปอยู่กับลิงเลยครับโอ้โหโดนลิงส่งลงนรกว่ะ จุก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 เฮ้ยเรียบร้อย เรียบร้อยนี่ไงแลนบอกจะเอาคืนเหรอ
อย่าโดนโซโล่อย่างกันพี่เขินเยอะเลยบอกเลย สอรอเลยก็ได้ครับ
นั่น นั่นละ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 
ล่างแตกก็ เขาไป
เดี๋ยวนะครับคุณตำรวจ
ไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับปวดอยู่ในความตื่นตระหนก เฮ้ย เฉียวนะเฮ้ยเฮ้ยอะไรกันเต็มไปหมดเลยวะเนี่ยเฮ้ย ก็เปิดเลยละกัน โดนมีมาร์คหลบคู่ไป
โอ้ยตู้แหลกพอดีไอ้เจ้าไม่กันตู้ฟิกเกอร์หลบอย่างสวยเลยเมื่อกี้ทำไมภาพมันค้างวะเนี่ย
โอ้มันไอ้ไฮยาฟิกเกอร์ครับ 732 ได้คิวจัด
ละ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 สวก ไม่มีใครอยู่
ยาครึ่งหลอดข้างบน ไม่มีฟิก
โอ้โหพอก่อนลิงแรงอะเองแรงอะเองไว้ก่อนแล้วกัน จ่อมาแล้วจ่อมาแล้ว
เดี๋ยวดู
ไม่มีล้างไม่ต้องห่วงกดเด้งเลือดไปแล้ว
สวย ดีนะ เพื่อนตามทันเนี่ย <laughs> ไปกันกระแตกกันหมดละทีนี้
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Enemy ultimate. Your team has destroyed a tower. Shut down.
ไม่อ้อยไม่เอาจัดเอาจริง อ้อยมันจะเอาจัดโอ้โหมันหลบทั้งหลบหลบในหลบในหลบในหลบ
หลบ
แต่ยังไงมันจะหลบอีกหรือเปล่าโอ้โหมันจะดึงมันจะดึง มันจะดึงมันไม่หลบนาคอสงัดแบบไม่หลบ
แล้วมีมาร์คบินใส่คนหลบ เฮ้ย ไอ้มอสได้คิวเล็งมาแล้ว
หมอบอกเหงาเลย
คอนเทนต์ครับทาชีไม่กลับบ้านจนกว่าจะมีคนส่งกลับ นั่นแหละ เฮ้ยเฮียกูพูดปุ๊บมึงจะส่งกูกลับปั๊บเลยปะเนี่ยไม่เอานะ ตายนะ โอ้ยนี่ไปรีเลื่อนมาได้เล่นกับเพื่อนแล้ว
เรียบร้อย
นั่นแหละ
แย่แล้วมันตามสุด มันตามเกินโอ้โห
เฮ้ย เล่นแล้วนะ
อื้อหือทุบเดียวตาย
โอ้ลิงมันแรงไปไหมเฮ้ยเล่นแรงเพื่อนไม่ครบเองรู้ปะเนี่ย ดักตบดอยเซอร์เหรออยู่ของเราได้เลยอย่าไปแกล้งคนอื่น โดนดักตบมันเซ็งนะถ้าไม่ได้คุยกันไว้ก่อน
แต่ถ้าบังเอิญกดเจอกันก็อีกเรื่องหนึงก็ชิว
ถ้าบังเอิญกดเจออีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าแบบตั้งใจไปดักตบคนอื่นแล้วแบบทำคนอื่นเซ็งนะ
เออเพื่อนหงุดหงิดนะบอกกัน
ใช่ใช่ใช่
มันจะ
เพื่อนชนะเพื่อนก็ไม่ได้ happy เพื่อนแพ้เพื่อนก็หงุดหงิดไม่มีอะไรดีเลย
อืม
มันจะมาฆ่าผมทำไมอ่ะ กลัวแล้ว
ไหนใคร ใครนักรบ
ลุยเข้าไปบอสลุยเข้าไป
จัดไปโชว์นี่ครับการเก็บ stack การเก็บ
นักรบคือนักรบ
stack ที่โคตรไวไวยิ่งกว่า
ไปบอสลุย
อะไรก็ไม่รู้
ลุยถอยมาหน่อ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 ยเออชิบหายแล้วเอ้
อติลบ อติลบ เฮ้ย มันไรละกู
ไม่มีตีไม่เอา
ยสวยครับ
โอ้โห
Ally has been defeated.
โดนขาดอติ โอ้โหเมื่อกี้เห็นทั้งเห็นกันทั้งบางปะกงขึ้นขึ้นลงขึ้นขึ้นลงลงอะไรวะเนี่ย แม่ง
You have defeated an enemy.
เฮ้ย นี่ครับถ้าใครถามมอสว่าจะเอาตัวอะไรมาเจอทาชิแก๊กครับแก๊กเคาน์เตอร์ทาชินะ อุ้ยโอ้มันอติมันดึงอะไรเนี่ยมันดึงอติมอสหลุดเลยอ่ะเมื่อกี้
โอ้ยกันตายอยู่
นี่มันโซ่กระชากมิติ
รำคาญลิง ทุบสองทีเดียวตาย ออกโลแม่ง
Enemy has been defeated. Ultimate. An enemy has been defeated.
ไง เพลินเพลิน
นั่นแหละแหละแหละ
โอ้โหกำโดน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 
อ๋อจวบจ้าบจวบจ้าบเฮ้ยรอดรอดรอดอุ้ย
An ally has been
รอด
เกือบละ
defeated.
โดนดูด
ล่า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 เล่นด้วยจ้าเล่นด้วยจ้า
หมุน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  พลังแฝง Devil เอาไอไม่ใช่เขาเรียกDevil Awakening นะครับผม ถ้าเล่นใน rank อ่ะ Zata ตอนนี้ผมก็แนะนำอยู่นะ Devil Awake นะครับใน rank มันทำจังหวะได้เยอะนะมันต่อ combo ได้ดีนะครับผมแต่ถ้าในแข่งจริงๆ Curse of Death ครับ <laughs> เนี่ยผมติดแล้ว Devil Awake อ่ะอย่างโหด เอาตกเครื่อง
อ้าว
เรียบร้อยครับฆ่าได้
นี่ไงเพราะมีเดวิลอเวนนะครับเมื่อกี้ก็เลย
นี่ไง พอ Devil Awake ครับ <laughs> อันนี้ให้พูดเยอะตกเครื่องแตกไปดิครับรออะไร
มี 2-1 ใหม่อีกรอบหนึ่ง พยาสปินเหรอเอาไม่ใช่มันวิ่งไววะ
อาร์คอาร์คลิง
An ally has been defeated.
ทุบที เดียวตาย ชีวิตเหงาเหงา
You have defeated an enemy.
โอ้โห
Kill.
แต่มันยังไหลเข้ามาตีผมได้ก่อนเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยออสการ์ดอย่างนั้นนะ
นี่ลองดูดีกว่า item ชิ้นใหม่
มันจะโหดมันจะโหดไปอ่ะ
item ชิ้นใหม่ โดนใจซาต้า
จะง่วงหาเต็มวันไหมเราเฮ้ยเอาสตรีมมอสเป็นเอเอเอเดมาก็ได้นะ เฮ้อ ลั่นละลั่นละล่ะ
มีลิงอยู่อ่ะ
ดูดแล้วดูดแล้วดูดแล้วจะถอยไปหน่อยก็ดี
ผมโดนผมหลัง
An ally has been defeated.
ไม่อารมณ์แล้ว ไอ้ไกลตายเกิดครับ
An enemy has been defeated.
ให้อ้อยกับลิงแม่งมาข้างหลังแบบสองตัว
<laughs>
ยืนยังไงวะเนี่ย
ทำอะไรไม่ได้อ่ะตัวมัน
ไม่มีตัวหยุดได้
เออ <laughs> ตัวมันหยุดไม่ได้
ว่า ผมได้แค่ทำใจว่ะ ไม่ผมต้องออกแข็งแล้วก็ยื้อไปอะ <laughs> ออกแข็งแล้วก็ให้มันโผล่เข้ามา
อ๋อนี่ฮิโอกะชิโอเดอะลอสรอดแน่นอน อุ้ยถ้ามีสองไวกว่านี้นะ
สวยครับ
ตายหนึ่ง
Defeated an enemy.
เก็บเอง ลิงอ่ะไม่ใช่ อ้อย เอา buff ป่ะเอา buff ป่ะมาเอา buff ก็ได้นะ buff ดีกว่า
เนี่ยหลบนี่ขนาดโดนสโลว์ขนาดนี้ยังพิ้วขนาดนี้อีกเนี่ย
ไม่ไหวแล้วเจ็บเกิน
พิ้วจริง
ลิงอยู่บ้าน
ไป เอาก๊อตกันดีฝ่า สับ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 
ผมแอบดูไว้อยู่ครับ
เฮ้ยแอบมองอยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย
ลิงอยู่ล่างครับ
แอบส่งใจอยู่นิดๆแต่เธอไม่รู้บ้างเลย
เฮ้ยลิงอยู่ล่างอยู่นะข้างบนเล่นได้ปะ หรือเอานาคอสกลับ โอ้ยข้างหลังแก๊กมันดูดนะครับ
ปิ้ว หมอล้างให้พี่หมอ
An enemy has been defeated.
ลิงมันจะมาปะ
ลิงอยู่ไหน
ผมวิ่งออกมานะ
น่าจะซอแซอยู่
ลิง
น่าซอแซสงอสแงกระตอกกระแตกระโตเตะอะ
เอาลิงอยู่ข้าง
เฮ้ยนี่วินวอล์กแถวนี้เห็น
ไม่หายผมไม่เห็น
หากันไม่เจอสินะ แต่เราก็หากัน
ยังไม่ได้ใช้เลยฟอสการ์ดขอใช้ก่อนอย่าพึ่ง
ไม่เจอ
เห็นนะ
มาแล้วฟอสการ์ด ด้วยพลังแห่งฟอสการ์ดเอา
You have been defeated. An enemy has been defeated.
ไม่ได้เล่นเลยอะตอนนี้ไม่ได้เล่นเลยว่ะแม่งโดนลิงทุบปึ้งทุบปึ้งทุบปึ้ง
พอนะผมไม่ลงครับ โอ้ไม่ต้องห่วง
เออ ฟอสการ์ดที่มันดีจริงๆ
เพราะมันช่วยอะไรไม่ได้
ช่วยอะไรไม่ได้ <laughs> ช่วยอะไรไม่ได้ยังไงล่ะ
เลยจริง
ว่าแต่เมท10%ก็หมดละ ความรู้สึก
โอ้โหมีมาแย่ง
ห้าเลย
MVP ปล่อยตายแม่ง
ตายแล้วเมื่อกี้กูตายแล้วได้บอกก็เลย <laughs> ด้วยพลังแห่งฟอสการ์ด
นั่นแหละนั่นแหละ
กูปวดหัวเลยเนี่ยฟอสการ์ดดูเนี่ย